8 วิธีปกป้องดวงตาหากต้องอยู่หน้าจอทั้งวัน ไม่แปลกที่ปัจจุบันหลายคนต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพดวงตาก่อนวัยอันควร ไม่ว่าจะเป็นตาเบลอ ตาพร่ามัว มองเห็นไม่ชัด ตาแห้ง คันตา แสบตา น้ำตาไหล ซึ่งภาวะเหล่านี้ล้วนเป็นผลมาจากวิถีชีวิตในยุคใหม่ ที่ต้องใช้เวลาอยู่หน้าจอต่อวันมากกว่า 6-8 ชั่วโมง ทั้งการทำงานที่ต้องจ้องจอคอมพิวเตอร์ และการช้อปปิ้งออนไลน์ ยิ่งไปกว่านั้นหลายคนยังใช้เวลาอยู่กับหน้าจอสมาร์ทโฟน แม้กระทั่งก่อนเข้านอนอีกด้วย กิจวัตรเหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอาการผิดปกติของดวงตา และในระยะยาวอาจส่งผลให้เกิดโรคตาตามมา ไม่ว่าจะเป็นต้อกระจกหรือ computer vision syndrome ที่อาจลุกลามและรบกวนการมองเห็นของผู้ป่วยไปตลอดชีวิต แต่คงเป็นเรื่องยากสำหรับใครหลายคนที่ต้องหลีกเลี่ยงการอยู่หน้าจอ เพราะไม่ว่าจะคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน ทั้งสองสิ่งนี้ก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตอย่างปฏิเสธไม่ได้ ดังนั้นจึงควรหาทางปกป้องดวงตาของคุณไม่ให้ถูกทำร้าย ซึ่งมีวิธีง่ายๆ ดังต่อไปนี้ กระพริบตาให้บ่อยขึ้น โดยปกติแล้ว คนเราจะกระพริบตาโดยเฉลี่ย 18 ครั้งใน 1 นาที แต่การจ้องจออาจทำให้ความถี่ในการกระพริบตาลดลงโดยไม่รู้ตัว ส่งผลให้ความชื้นในตาลดลง เกิดภาวะตาแห้ง แสบตา น้ำตาไหลบ่อย ดังนั้นหมั่นเตือนตัวเองให้กระพริบตาเสมอ เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดตาแห้ง ลองยื่นมือไปไฮไฟว์กับหน้าจอ อาจดูเป็นเรื่องตลกที่ต้องยื่นมือไปทักทายกับหน้าจอ แต่การทำเช่นนี้ถือเป็นการทดสอบที่ช่วยเช็คระยะห่างระหว่างสายตาและหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้อยู่ในระยะที่พอดี โดยไม่ส่งผลให้ดวงตาเมื่อยล้า สังเกตความสว่างของบริเวณแวดล้อม การทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน ในสภาพแวดล้อมที่มีแสงสว่างเพียงพอ จะช่วยให้รู้สึกสบายตา ลดความเสี่ยงของการเกิดตาล้า ปรับแสงหน้าจอให้พอดี ควรปรับแสงให้รู้สึกสบายตา ไม่สว่างจ้าหรือมืดจนเกินไป เพราะจะทำให้เกิดการเพ่งมากกว่าปกติ ส่งผลให้กล้ามเนื้อตาทำงานหนัก เกิดอาการเกร็ง ปวดบริเวณกระบอกตา สำหรับสมาร์ทโฟน อาจเลือกเป็นโหมดถนอมสายตา ซึ่งจะช่วยให้รู้สึกสบายตามากยิ่งขึ้น ยึดหลัก 20 20 20 ทุกครั้งที่ต้องนั่งทำงานหน้าจอ ควรยึดหลักในการพักสายตา โดยการพักสายตาทุกๆ 20 นาที ด้วยการมองออกไปไกล 20 ฟุต เป็นเวลา 20 วินาที เพื่อถนอมสายตาไม่ให้ตาล้าหรือตาแห้งได้ง่าย ปรับขนาดตัวอักษร ขนาดตัวอักษรที่เล็กเกินไป อาจทำให้คุณต้องใช้สายตาอย่างหนักในการจ้องมอง ดังนั้นปรับขนาดตัวอักษรให้เห็นได้ชัด เพื่อไม่ให้ใช้สายตาหนักเกินไป ทำความสะอาดหน้าจอ หลายคนอาจสงสัยว่าการทำความสะอาดหน้าจอจะช่วยถนอมสายตาได้อย่างไร คำตอบคือ การที่ฝุ่นเกาะอยู่หน้าจอจะทำให้ภาพหน้าจอไม่ชัดหรือขุ่นมัว และแน่นอนว่าต้องใช้สายตาหนักขึ้น ดังนั้นหมั่นทำความสะอาดหน้าจออยู่เสมอ เพื่อความชัดเจนและปกป้องดวงตาไม่ให้ทำงานหนักเกินไป สวมแว่นกรองแสง ในหน้าจอจะมีแสงสีฟ้าที่สามารถทะลุเข้าไปทำลายเซลล์ของดวงตาได้ การสวมแว่นกรองแสงสีฟ้าจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยปกป้องดวงตาไม่ให้แสงสีฟ้ามาทำร้าย นอกจากวิธีง่ายๆเหล่านี้แล้ว การดูแลและบำรุงสายตาจากภายในก็เป็นสิ่งสำคัญที่ควรทำ เพราะเมื่อดวงตาแข็งแรงแล้ว ก็จะช่วยลดความเสี่ยงของความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกได้ ดังนั้นอย่าลืมทานอาหารที่มีประโยชน์ และเสริมด้วยตัวช่วยดูแลดวงตาที่มีลูทีน เบต้าแคโรทีน และบิลเบอรี่สกัด ซึ่งจะออกฤทธิ์ร่วมกันในการบำรุง และเสริมสร้างความแข็งแรงให้ดวงตาได้อย่างครบถ้วน เพราะดวงตาของคุณมีเพียงคู่เดียว